สวัสดีครับ ตอน บ่ายๆครับพ้อกับอีสานบ้านนอกครับ มื้อนี้สิมาเบิ่ง วิถีคน อยู่ในเมืองครับ หน้าบ้านเพิ่นนี่ปลูกอิหยังครับ แรกก็เป็น นี่นะครับ นี่ครับเบิ่งบักฮุ่งครับ เพิ่นสิปลูกไว้หน้าบ้านนี่ครับ บักฮุ่ง ต้นมันปู มีใบบักกูดนะครับ นะครับ ฝนก็สิตกแล้วฟ้าฮ้องนะครับ มาฟังนี่ครับผม เป็นกระเจี๊ยบครับ เจี๊ยบ ข้างล่างนี่เป็นกะเพรานะครับแล้ว กะเพรา ครับนี่เป็นหอมเปรย์ครับ หอมเปรย์ฝั่งนั้นก็เป็นบักนาวครับ นี่ลำต้นนี่บ่แม่นต้นอย่างนี้ครับ บักทุเรียนครับ บักทุเรียนคือปีหนึ่งครับนี่ ให้เบิ่งครับปลูกใส่เข่งครับปีหนึ่ง ครับปลูกใส่เข่งครับ ต้นบักทุเรียนหนึ่งปีครับปลูกใส่เข่ง แล้วก็สิเน้นกะเพรานะครับ มักกินกะเพรา ฝั่งนี้ก็เป็นบักฮุ่งอีกครับ ครับบักฮุ่งกำลังออก ครับ เบิ่งต้น เต็มๆนะครับต้นทุเรียนครับ ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งก็สิได้ส่ำนี้ จนสองปีสามปีเนี่ย ก็สิได้ย้ายหม้อง ครับ เก็บเก็บเขียวครับเก็บเขียวไว้เอาแนวครับ เก็บเขียวไว้เอาแนว ทางนั้นก็เบิ่ง น่าสิตกครับมื้อนี้ อ๋อนี่เป็นบักฮุงครับบักฮุงบักฮุงดกหลายครับฮุง กำลังออกยางดกเลยครับ จั่งซี้ครับ คนที่มาจากบ้านนอกบ่มีพื้นที่ครับ ปลูกของกินครับ สิปลูกใส่กระถางไว้หน้าบ้านครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่หน่อยนะครับเนาะ ถ้าคนใดเพิ่นมีพื้นที่หลายเพิ่นก็สิปลูกใส่ดินไว้นะครับ พื้นที่หลายนะครับ อันนี้มีพื้นที่หน่อยครับ ปลูกไว้ใส่กระถางครับ เบิ่งกระถางครับ ครับ อืม จะพอได้กินครับ ครับเบิ่งเอาครับ บักทุเรียนครับ เบิ่งบักทุเรียน อืม ปีหนึ่งครับ ทุเรียนหนึ่งปี พอได้อยู่ครับ อืม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ กับอีสานบ้านนอกครับผม สวัสดีครับ